สามีน้ำตาคลอนั่งรออยู่หน้าเรือนจำหลังคุณเอ็มมี่ แม็กซิมถูกสั่งขังนาน หกสิบ วันค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดช็อกค่ะสำหรับเรื่องของนางแบบและพิธีกรสาวชื่อดังอย่างเอ็มมี่ แม็กซิมที่ชีวิตช่วงนี้ดูเหมือนกำลังจะไปได้ดีค่ะทั้งเรื่องธุรกิจและเรื่องงานในวงการบันเทิงที่ดูเหมือนว่ากำลังจะปังแบบสุดๆค่ะแต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันกับนางซะก่อนค่ะเมื่อล่าสุดด้านของคุณเต๋าเอกพงศ์สามีของสาวเอ็มมี่ แม็กซิมออกมาเปิดใจผ่าน YouTube ค่ะขณะพาลูกสาวไปเยี่ยมเอ็มมี่ แม็กซิมที่หน้าเรือนจำค่ะหลังเจ้าตัวถูกกักขังเป็นเวลา หกสิบ วันจากคดีแชร์ที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งช่วงหนึ่งของคลิปคุณเต๋าเอกพงศ์ค่ะที่กำลังนั่งรออยู่หน้าเรือนจำเพื่อรอฝากเงินเข้าไปให้เอ็มมี่ใช้ในเรือนจำค่ะเพราะว่ายังไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมได้เนื่องจากยังไม่ถึงกำหนดเวลาจะเข้าเยี่ยมค่ะเพราะว่าต้องกักตัวขณะที่รออยู่หน้าเรือนจำค่ะมีบางช่วงที่คุณเต๋าเอกพงศ์เล่าเรื่องราวถึงเอ็มมี่พร้อมกับน้ำตาคลอออกมาค่ะหลังจากนั้นคุณเต๋าเอกพงศ์ยังระบุว่าตอนนี้ตนเองกับลูกคิดถึงเอ็มมี่มากๆไม่รู้ว่าอยู่ข้างในจะลำบากขนาดไหนอีกทั้งยังบอกค่ะว่าเอ็มมี่เนี่ยทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะและพูดถึงความผิดที่ตัวเองไม่ได้ทำแต่ตัวเองต้องมารับเคราะห์กับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะโดยแค่เวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่หนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันยังดูยาวนานมากนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ความรู้สึกครับ คิดถึงครับ อยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ แล้วก็เป็นยังไงบ้าง แต่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เขาอยู่กับน้องกิฟ แต่ดีที่มีเพื่อนครับ อยู่กับน้องกิฟ พอมาถึงตอนแรกเลยนะครับ มีพี่ผู้คุมที่อยู่ข้างใน เขาก็บอกว่าให้รอ ให้รอ เขายังไม่ได้ทำบุ๊กครับ รอฝากเงิน แล้วพี่ แล้วพี่ผู้หญิงที่เหมือนกับว่าเป็น เป็นคนทำงานข้างในอะ เขาบอกว่ามาหา มี่ใช่ไหม อะไรอย่างงี้ เขาบอกให้แจ้งให้ เขาบอกให้บอกด้วยว่า มี่ต้องการทนาย เพราะว่ากลัวจะโดนฟ้อง เรื่องที่เขายังต้องเคลียร์อะไรอีก อะไรเงี้ยครับ เพราะเรื่องงานหลาย ๆ เรื่อง อะไรเงี้ยครับ มี่เขาไม่ได้ฝากอะไรเขาไว้เลย เขากลัวแบบว่าเขาถือเคล็ด อะไรอย่างเงี้ยครับ เขากลัวว่ามันจะ เหมือนกับ กับเป็นการสั่งลา อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยผมก็เลยยิ่งเครียดด้วย และคิดถึงอยู่แล้วก็ยิ่งเครียดเข้าไปอีก ต้องทำนะครับ ลูกก็แบบกวนตลอดเลย อะไรเงี้ย แล้วก็ถามหาแม่ แม่ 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 อะตอมครับ แม่ แม่ แม่ทำงานอยู่ครับ เดี๋ยวแม่มาครับ อืม เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่มาครับ แม่ทำงานอยู่ครับ ตอนนี้ก็อยากรู้ว่าเขาทำอะไร อะไรยังไง อะไรเงี้ย มีแบบคำพูดเป็นหมื่นล้านคำครับ ที่ผมอยากจะพูดกับเขา อะไรเงี้ยครับ แต่พอเห็นหน้าอะตอมแล้วก็หายคิดถึง อืม ใช่ อืม นี่ก็เหลืออีก ห้าสิบเก้า วัน แต่ละวันเป็นวันที่แบบ ช่างยากลำบากเหลือเกินสำหรับผมนะครับ คิดถึงเขาจังเลยครับ
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นต้องขอส่งกำลังใจให้กับคุณเอ็มมี่แล้วก็คุณเต๋าด้วยนะคะ และถ้ามีเรื่องราวของคุณเอ็มมี่ออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ